IT Support วันนี้นะครับ เราจะมาสอนวิธีลง Windows 10 แท้นะครับ จากเว็บ Microsoft โดยตรงเลยนะครับ เราจะมาสอนวิธีลง Windows 10 แท้นะครับ จากเว็บ Microsoft โดยตรงเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องมีนะครับ อันดับแรกต้องมีแฟลชไดรฟ์นะครับ ที่มีความจุอย่างน้อย 16 จิกขึ้นไปนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะมาทำการดาวน์โหลดไฟล์ Windows กันก่อนนะครับ เปิดหน้า Google ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Windows 10 นะครับ แล้วกด Enter เข้าไปอันแรกกันนะครับ นี่เห็นไหมจากเว็บ microsoft.com นะครับ เน้นย้ำนะครับ เน้นย้ำให้เป็นลิงก์จากเว็บ Microsoft โดยตรงนะครับ ก็ถ้าใครไม่มั่นใจนะครับว่าเข้าเว็บถูกไหมนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ โอเค กดเข้าไปเลย แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา ในส่วนของหน้าดาวน์โหลดนะครับ จะมีให้เลือกนะครับ 2 อันนะครับ อันแรกก็คืออัปเดตเดี๋ยวนี้นะ แล้วก็อันที่ 2 จะเป็นดาวน์โหลดเครื่องมือทันที โดยที่เราจะไม่ใช้นะครับ ไม่ใช้การอัปเดตจากหน้าเว็บโดยตรงนะครับ เพราะว่าเสี่ยงที่จะเกิดปัญหานะครับ เราจะทำการโหลดลงแฟลชไดรฟ์ก่อนนะครับ แล้วก็เอาแฟลชไดรฟ์เนี่ยไปเป็นตัวบูต Windows อีกทีนะ ก็กดตรงนี้เลยดาวน์โหลดเครื่องมือทันที Windows ดาวน์โหลดไปละ จะได้เป็นไฟล์แบบนี้นะครับ Media นะครับ ก็กดคลิกซ้ายเข้าไปเลย โอเค UAC เด้งขึ้นมานะครับ กด Yes ระหว่างนี้นะครับ เราเสียบแฟลชไดรฟ์ที่เราจะใช้ลงไปที่คอมได้เลยนะครับ ย่อหน้าจอมาลงมา รอสักครู่นะครับ ตัวนี้เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการดาวน์โหลดไฟล์ Windows เฉยๆนะครับ แล้วก็ขอเสริมนิดนึงนะครับ ในส่วนของแฟลชไดรฟ์ควรจะเป็นแฟลชไดรฟ์ 3.0 ขึ้นไปนะครับ เพื่อความไวในการถ่ายโอนข้อมูลนะครับ ส่วนถ้าใครมีแฟลชไดรฟ์ตัวเก่านะครับ ที่เป็นแฟลชไดรฟ์ 2.0 ก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่ก็จะช้านิดนึงนะครับ แล้วก็ในส่วนของฮาร์ดดิสก์ที่มีอยู่ใน Windows นะครับ ถ้าใครเป็นตัวฮาร์ดดิสก์รุ่นเก่าๆ ที่เป็นจานหมุนนะครับ ก็จะใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ ประมาณไม่นานนะครับ 10-15 นาทีก็เสร็จละ แต่ถ้าใครเป็นฮาร์ดไดรฟ์ SSD ก็จะลงไวมากนะครับ ไม่ถึง 5 นาทีก็จะเสร็จแล้วนะครับ โอเค มาถึงหน้านี้นะครับ ใครอยากอ่านก็กดอ่านได้นะครับ เยอะหน่อย ถ้าใครไม่อยากอ่านก็กด accept ตรงนี้เลย มาถึงหน้านี้ให้เราติ๊กข้างล่างนะครับ create installation media นะครับ แล้วกด next แล้วก็มาติ๊กถูกตรงนี้ออกนะครับ ส่วนใครอยากเลือกภาษาอะไรก็มาเลือกปรับได้นะครับ ใครชอบภาษาไทยก็กดไทยนะครับ แต่ในที่นี้เราจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราค่อยไปตั้งทีหลัง Edition เป็น Windows 10 นะครับ Windows 10 ตัวบิตนะครับ เราเลือกเป็น 64 บิตนะครับ ส่วนถ้าใครต้องการ 32 บิตก็เลือกไปนะครับ พอเลือกเสร็จแล้วกด next หน้านี้นะครับ เราติ๊กถูกที่ USB flash drive อยู่แล้วนะครับ มีคู่มือบอกว่าควรจะมีพื้นที่อย่างน้อย8 จิกขึ้นไปนะครับ แต่ว่า flash drive เรา 16 จิกก็เหลือๆนะครับ เสร็จแล้วกด next select USB นะครับ เราเสียบแฟลชไดรฟ์ไปแล้วนะครับ อยู่ที่ drive F เป็น USB เสร็จแล้วกด next ก็มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ก็ Windows กำลัง format นะครับ format ตัวแฟลชไดรฟ์ของเราที่เราลงเอาไปนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งตัว Windows Boot นะครับ ลงแฟลชไดรฟ์ขั้นตอนดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเน็ตใครไวก็จะใช้เวลาดาวน์โหลดไม่เยอะนะครับ แป๊บเดียว แต่ถ้าเน็ตใครช้าก็จะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ ระหว่างที่รอเราก็หาอะไรทำไปก่อนนะครับว่างๆหลังจากนั้นกด finish นะครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งแล้วนะครับ โปรแกรมจะปิดหน้าต่างลงไปเอง เดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อนนะครับว่าไฟล์ที่ดาวน์โหลดลง USB เนี่ยมันกินความจุไปเท่าไหร่นะครับ use ไป 4 นะครับ 4.5 จิกนะครับ ประมาณนี้ หลังจากนั้นดึงเอาแฟลชไดรฟ์ตัวนี้ออกนะครับ ไปเสียบที่เครื่องที่เราจะลงนะครับ
A few moments later.
ในระหว่างที่เรา restart นะครับ ให้เรากด F12 นะครับ ย้ำๆไปนะครับ จะขึ้นเป็นหน้าสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ ให้เรากดลูกศรเลื่อนลงที่คีย์บอร์ดนะครับ1ทีให้แถบสีดำๆมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นชื่อแฟลชไดรฟ์ของเรานะครับ Kingston 3.0 นะครับ เสร็จแล้วกด Enter 1ที Windows จะ restart ใหม่นะครับ แล้วก็ไปอ่านข้อมูลในแฟลชไดรฟ์ของเรา พอมาถึงหน้านี้นะครับ ไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้นนะครับ ให้รอนะครับ รออย่างเดียวเลย มาถึงหน้านี้นะครับ เราไม่ต้องปรับอะไรนะครับ ปล่อยไว้แบบนี้แหละนะครับ กด next install now กดติ๊กถูกตรงนี้นะครับ I accept นะครับ หลังจากนั้นกด next กด custom นะครับ custom ตรงนี้จะแสดง partition เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เรามี partition ทั้งหมดตอนนี้ที่ใช้อยู่ 2 partition นะครับ partition 4 ตรงนี้ที่เขียนว่า Windows ก็คือ drive C นะครับ แล้วก็ partition ที่ 5 ตรงนี้ที่เขียนว่า data ก็คือ drive D ของเรานะครับ ในที่นี้นะครับ ถ้าใครมีข้อมูลอะไรที่สำคัญอยู่ใน drive C นะครับ แนะนำให้กู้ข้อมูลออกมาเก็บไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าไม่มีข้อมูลอะไรสำคัญก็กด format ได้เลยนะครับ กดโอเค รอสักครู่นะครับ format เสร็จแล้วนะครับ มีพื้นที่ว่างทั้งหมดเลยนะครับ 465.3 นะครับ ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วกด next Windows ก็กำลัง Copy ไฟล์อยู่นะครับ แล้วก็กำลังลงอยู่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ที่เคยบอกไว้จะเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับตัวฮาร์ดดิสก์นะครับ ตัวฮาร์ดดิสก์เป็นหลักเลย ถ้าใครมีพวก SSD หรือว่า M2 ก็จะได้เปรียบหน่อยนะครับ จะไวมากๆ ไม่เกิน 4 นาทีเสร็จนะครับ แต่ถ้าใครมีฮาร์ดดิสก์รุ่นเก่าที่เป็นจานหมุนก็จะรอค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ พอถึงหน้านี้นะครับ ให้เรากด Restart นะครับ หรือไม่ก็รอจนกว่าแถบสีเขียวเนี่ยมันจะวิ่งเต็มนะครับ คอมก็จะ Restart เองอัตโนมัตินะครับ มาถึงหน้านี้ไม่ต้องกดอะไรนะครับ ให้รอก่อนนะครับ เดี๋ยว Windows มันจะบูตเข้าเครื่องเองนะครับ พอถึงหน้านี้นะครับ Windows อาจจะบูตช้านิดหนึ่งนะครับ ก็รอไปก่อนนะครับ รอไปก่อน หลังจากนี้ Windows ก็จะพูดแนะนำเรานะครับ ก็ให้ฟังไปก่อน เลือกภาษาอังกฤษแล้วกด Next เลือกคีย์บอร์ดเป็น US แล้วกด Next กด Add Keyboard แล้วก็เลือกภาษาไทยนะครับ ภาษาที่ 2 ค่อยๆเลือกไป กด Next กด Add Layout ระหว่างนี้ Windows ก็จะพูดแนะนำไปเรื่อยๆนะครับ พอถึงหน้านี้นะครับ ให้ใส่ Account ของ Microsoft ลงไป กด Next ใส่ Password ที่เราใช้เข้าอีเมลนะครับ กด Next กด Create PIN ตั้งรหัสผ่านก่อนเข้า Windows นะครับ อย่างน้อย 8 ตัว แล้วก็ Confirm Password อีกทีนะครับ เสร็จแล้วกดโอเค กด Not now กด Accept กด Skip กด No Thanks กด Decline Microsoft 365 กด Decline อีกทีหนึ่ง กด Next กด No Thanks กด Not now ในระหว่างนี้นะครับ Windows ก็จะพูดแนะนำเราไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นก็จะทำการ Restart ตัวเอง 1 ครั้งนะครับ พร้อมกับเปิดเข้าใช้งาน Windows อาจจะใช้เวลารอสักนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ Windows เราก็ลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่หลังจากนี้นะครับ เราต้องมาทำการตั้งค่าเมาส์ก่อนนะครับ เพราะว่าปุ่มคลิกซ้ายกับคลิกขวาเนี่ยมันสลับกัน โดยให้เรามาคลิกที่ปุ่ม Search แล้วพิมพ์คำว่า Mouse ตรง Select Your Primary Button นะครับ ปัจจุบันเป็นคลิกขวาอยู่นะครับ ให้เราเปลี่ยนมาเป็น left ก็คือคลิกซ้ายนะครับ หลังจากนั้นมาลองคลิกขวาดูซิว่าใช้ได้ไหมโอเค ใช้ได้ปกตินะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะล้างไฟล์ Windows เก่าออกนะครับ โดยกดที่ปุ่ม Search แล้วพิมพ์ This PC นะครับ เพื่อจะเปิด This PC ขึ้นมา หรือว่าจะกดคีย์ลัด ก็คือปุ่ม Start แล้วก็ตัว E นั่นเองนะครับ ระหว่างนี้เราสามารถดึงแฟลชไดรฟ์ออกได้แล้วนะครับ ให้เรากดคลิกขวาที่ไดรฟ์ C นะครับ แล้วเลือก Property กดที่ Disk Clean Up ตรงไฟล์ที่เราจะ delete นะครับ ให้ติ๊กถูกให้หมดทุกข้อเลยนะครับ กดโอเค กด delete ไฟล์ ระหว่างนี้ก็รอนะครับ Windows จะทำการลบไฟล์เก่า ระหว่างนี้ก็รอสักพักหนึ่ง เสร็จแล้วกดโอเคตรงนี้นะครับ ในส่วนของปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับ ถ้าลง Windows ใหม่ๆแล้วนะครับ ปุ่มเปลี่ยนภาษาส่วนมากจะเป็นปุ่ม Control Shift นะครับ ซึ่งเราไม่ถนัดนะครับ เราจะมาทำการเปลี่ยนเป็นปุ่มตัวหนอนนะครับ โดยการกดไปตั้งค่านะครับที่ Language Performance หลังจากนั้นกดที่คีย์บอร์ดตรงนี้นะครับ แล้วกด Language Bar Option เลือกไปที่ Advanced Key Setting กดที่ Change Key Switch Input Language นะครับ ให้เรามาติ๊กถูกที่ปุ่มตัวหนอน หลังจากนั้นกดโอเคได้เลยนะครับ เรามาลอง test โดยการกดปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับว่าได้ไหม เปลี่ยนเป็นไทยอังกฤษอังกฤษไทยนะครับ ได้ปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดอินเทอร์เน็ตดูซิว่าได้ไหมนะครับ ก็เปิดเว็บอะไรดี Google แล้วกันนะครับ ออกได้ตามปกตินะครับสำหรับการลง Windows ก็ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดูละกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครต้องการที่จะลบ Account นะครับ Account ที่เราใส่ตอนลง Windows ใหม่ๆนะครับ ที่เป็นอีเมลส่วนตัวของเรานะครับ เราก็ทำการลบที่หลังได้นะครับ แล้วก็สร้างใหม่นะครับ ให้เป็น User ปกตินะครับสำหรับคลิปนี้ก็ตัดจบแบบละครไทย